มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้นะคะ กรมอุตุเตือน สิบเอ็ด จังหวัด ใต้ฝนตกหนัก เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะ สำหรับประเทศไทยตอนบนนะคะ มีบริเวณความกดอากาศสูง กับมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ลมตะวันออกพัดปกคลุม ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนน้อยลงค่ะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงนี้ การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจะมีน้อยนะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และก็นราธิวาสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ